สวัสดีครับพอผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ หาอยู่หากินกันอีกแล้วคุณนะ หาแย่ไข่มดแดงมานี่
มาต้นเก่า ที่เราเคยมาแต่พูน คลิปแรกเลยค่ะนะบอกเคนนะ
เม่นจ้ะอุ้ย
พอดี
ใหญ่อยู่จ้า คุณนะ
โอ้บ่ถึกบ่ตรง ถุงแยงสติ๊กบ่ตรง
<laughs> โอ้
ตรงบ่
<laughs>
รุ่นพะนะ
ลงแล้วลงแล้ว เล่นขนาดอซอนเนาะอซอนไข่ใหญ่ กินไข่มดแดงอีกก่อน กินปลาหลายมื้อแล้ว มันช่วงเช้าพี่น้องแย่ไข่มดแดงมันก็ ที่แย่ง่ายเนาะมันกัดบดเจ็บเนาะสติ๊กเนาะ
<laughs> แม่นบ่
แม่นอยู่แม่นอยู่บ่
แม่นบ่พี่น้อง
ตอนเช้า
เม้นมาเด้อตอนเช้ามันกัดเจ็บอยู่บ่
ตอนเช้ามันกัดบดเจ็บอ่ะ
เจ็บคือกัน
เจ็บมืออะไรเนาะ กัดยามใดก็เจ็บยามหันแหละ
กัดยามใดก็เจ็บคือเขาแล้วมดแดง แต่ว่าตอนเช้านี่ไข้กลัวเนี่ยอากาศมันบ่ร้อน มันกัดตอนเที่ยงเที่ยงนี่มันสิแบบ
มันแสบ
ทั้งร้อนทั้งมดกัดมันสิแบบ หุนหวยค่ะนะพี่น้อง อันนี้ใครแน่อารมณ์ดีอารมณ์เย็นคือ กัดโลด
หังแรก
อ่านว่าวเลยก็กัดเอง
หังแรกไข่ใหญ่ต้นนี้ก็มี อีกอยู่เนาะ
สองหังจ้ะ
สองหังหังต่ำๆอีกหังนึงให้สติ๊กเย่หังนั้นเสร็จก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งลังต่ำๆกัน มาอีกหังนึง หังต่ำอยู่หังนี้
โอ้บ่เห็นบ่ ไข่เต็มเลย
โอ้คุณนะ
โอ้
ขาว งามขนาด
โหนะ
หังน้อยๆนี่ขายได้หลาย
ทางเดียวพอกินเลยดิ
กินของแซ่บ
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลยั่วๆพี่น้องอีกแล้วบ้านเฮามียังครับช่วงนี้ ยังเป็นไข่ปลายไข่ฝากอยู่
ยังบ่ใหญ่บ้านเรา เดือนมีนาพุ่น
ทาง บ่าวเคนสติ๊กอยู่นี่
ฝนดี
ผลดี
ฝนเบิดปีภาคใต้ ฝนแปด เนาะบ่เคนเนาะ
ฝนแปดแดดสี่เพิ่นว่า
บ่มีฤดูหนาว
จักหน่อยเพิ่นก็เป็นแม่ค้าเลยได้นี่
แม่ค่ะ
แม่นบ่
แม่เป้งอ่ะเด้อพี่น้องเด้อแม่ค่ะเด้อ
แม่เป้งหั่นแหละ แม่เป้ง
<laughs> บ่เคนติดภาษานครพนมสาวติ๊ก
เป็นไง <laughs>
เอิ้น
แม่ค้า
แม่เป้งว่าแม่ข่าเด้อ
แม่เป้งคือ แม่ที่เพิ่นออกปีกและตัวเขียวๆหั่นนะสติ๊กนะ
แม่น
พี่น้องบางคนอาจสิ มันคือแม่หยังพออะไร
<laughs> แม่ข่า
แม่ขาแม่เป้งนี่
คน ไทยนครพนมกับไทยสกลบ่จังรู้จัก แม่ข่านี่
มันเป็นแม่ ตัวเขียวๆมีปีก
แม่ข่าหมด
โอ้ ยน้องสติ๊ก
ลงมาลงมา เคาะใจเย็นๆ เคาะแห้งพยายามมันกระเด้งออก เคาะค่อยผมบ่ลง
<laughs> ยังหลายอยู่เด้อยังหลายอยู่ สองหังนึงได้นี่สองหังน้อยๆนี่ หลายคัก ที่เลาะแย่ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวไข่มดแดงนี่ก็ อาหารอยู่เด้อพี่น้องแหน่บ่เป็นก็บ่ได้กินเด้อ
ถ้าเป็นมดแดงต้องยกให้สาวติ๊กเด้อ ถ้ากินไม่ได้ละมุ่นหมดแล้วหังฮะ
เคนก็แหน่ได้อยู่
เนี่ยได้อยู่แต่เคาะแห้งมันจะแตกหมด ต้องให้มืออาชีพ แต่ถ้าล้างสูงๆโอเคกะ ซีเย่เองครับล้างเพิ่นบ่สูง
รังสูงๆ แขนสติ๊กบ่ถึง <laughs> อุ้ยยังอีกรังหนึ่งฝากกูบอกเคนเอ้ย
แม่นบ่ โอ้เดี๋ยวแย่รังนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปดูอีกรังนึง
นี่บ่บ่เคน
หายได้แล้ว พากันย้ายมาอีกต้นนึงแล้วครับ
ต้นนี้เขามาเชื่อค่ะมันเป็นไข่
ไข่ปลาย
ปลาย
มารอบนี้ฮะ หอยโดนแหย่ไปแล้ว แต่มันก็ยังมีอยู่ครับข้างใน เด็ก มันบักใหญ่ยาก
ไข่ใหญ่ไข่น้อยเนาะ
ยังบ่เห็นเลย
ปลายบอกเคน
กำลังเบิ่งอยู่ ปลายบ่สติ๊ก คือไข่ปลาย น่าจะเป็น
ยังบ่ใหญ่อยู่เนาะ
ไข่น้อย
แต่บ่เห็นปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวใหญ่อีกหังนึงก่อนที่มันเห็นถ้าใหญ่แล้วค่อยข้ามค่อยกลับไปเอาใหม่
<laughs>
นี่ดิ อีกหังนึง อีกหนึ่งรัง
มดกัด ที่ใด
ใหญ่
มีแต่แม่
บ้านนี่เป็นไข่ใหญ่บอกเคน เห็นบ่
จ้ะ แม่หลายขนาด จุดเด่ง
แสดงว่าหังนั่นเป็นใหญ่ เราค่อยกลับไปใหญ่อีกเนาะ
แม่นจ้ะนี่ แม่เพื่อน แดงสลืดเลย
โอ้โห แม่เยอะมาก
มีครั้งหนึ่งอยู่ยอดพูนติ๊ก
ไปจะถึงแน่ ไว้
จัก
เทก่อนแต่ว่าถ้ามันนักเกินแล้ว เนี่ยหังนี่ถ้าแม่หลายเทก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ ไข่ใหญ่อยู่รังนี้ ติ๊กเย่ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกัน เช้านี้ได้ หน่อยได้หลายส่ำใดครับ ได้แล้ว ชุดแรกวันนี้ สติ๊กเทก่อน วัด
ไข่ใหญ่เนาะ ใหญ่จนจะเป็นแม่นางเลย
<laughs> โอ้ย ขาวจั๊วะ เดี๋ยวกัด
ต้องทำใจแหย่ไข่มดแดง โดนแน่นอน ให้แม่เขาไต่ออกจ้ะไปเดี๋ยวเขาไปแหย่ต่อ
เปียอีกยังอีกสองหัง ข้างบนพี่น้อง
ทางมันตัดมา มันอยู่ในต้นปาล์มน้อย มาเบิ่งดูหางน้อยๆนี่หลายน้อยส่ำใด
โอ
โอ้้ดูนะ โอ้มันโหคักขนาดเลยใบปาล์ม มันม้วนเป็นเกลียวเลย เบิดยังเบิดยัง เบิดแล้ว มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
มาหังนี่ หังมันต่ำจักสิจั่งใด
ต้องซอยกันสองคน
นี่พี่น้องหังต่ำ
โอเคเอาลง
เดี๋ยว
ลงอีก ได้บ่
ใส่จั่งใดอะ
ควาง
เดี๋ยวมาคิดโตให้
โต่งเลยแล้ว โอ้
เย่มาอีกหังนึงล่ะครับผม ยังไม่ได้เท เราจะมาเอา ชุดนี้เก็บก่อนชุดแรก
จะหลายอยู่เด้อนะ <laughs> เทไว้โกน
ชุดสอง
ที่สองแบบนี้
จะหน่อยได้หลายส่ำใดก็พอแล้วพี่น้องพอได้อยากได้กินแล้วครับ ก็ได้หลายหังอยู่เด้ อ๋อ ได้หลายอยู่
ได้หลายเลยจ้า <laughs> นะพี่ หลายโหด เอ๊ะ ได้หลายครับ พออยากพอกิน ได้อยู่ดอกประมาณเกือบโลเลยนะบอกเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวสติ๊ก สีเอาแม่มันออกแล้วก็สิพากันเมื่อจ้า
ครับผมเอาครับนี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า